ต่อเรื่องราวของแผ่นดินไหวค่ะ อย่างที่เรารายงานกันไปทุกวันเลย เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมมีคนได้รับผลกระทบเยอะมาก ดาราศิลปินคนที่มีชื่อเสียงหลายต่อหลายท่านนะ บ้านพังเป็นแถวเลยคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ไปเช็คกันดูดีๆ เช่นเดียวกับน้องญาญ่าอุรัสยาคนนี้อุ้ยตายแล้วมือทาบอกเหมือนกันคุณผู้ชม
อืม
มีเหตุการณ์ที่ระทึกน่าตื่นเต้นขึ้น
อืม
เจ้าตัวเนี่ยออกมาเล่าเหตุการณ์สุดระทึกวันนั้นเนี่ยให้แฟนคลับได้ฟังว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะอาบน้ำอยู่แล้วรู้สึกว่าอุ้ยทำไมน้ำมันสายไปสายมา
ค่ะ เออๆๆ
แถมตัวเองมันมีอาการแบบเซเซอ่ะ สุดท้ายอ่ะพอรู้ว่าแผ่นดินไหวตัดสินใจเลยโทรหาคุณแม่รีบพาทุกคนออกจากบ้าน
ค่ะ
แล้วรีบวิ่งขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อไปรับคุณพ่อกับคุณแม่ เพราะว่าคอนโดเนี่ยอยู่กันคนละชั้น
ค่ะ อา
วิ่งขึ้นวิ่งลงงั้นคุณผู้ชมคะชั้น22กันไปถึง4 รอบ
โอ้โฮ
ทางด้านของแม่ปลาค่ะ ก็มีการออกมาโพสต์ถึงสปิริตของญาญ่าในวันนั้นด้วยนะ
อืม
น้องญาญ่าเนี่ยเก่งมาก ช่วยหิ้วปีกคุณพ่อลงทางบันไดหนีไฟคุณผู้ชม
โอ้แล้วคุณพ่อตัวใหญ่ด้วยนะ
อันนี้คือต้องเข้าใจหน่อยไซส์ฝรั่งอะเนาะจะตัวใหญ่นิดนึงเพราะซ้ำค่ะ
ค่ะ
คือตรงนั้นเนี่ยมีน้ำที่แบบกระชอกลงมาจากสระว่ายน้ำคุณผู้ชมทำให้คุณพ่อน้องญาญ่าเนี่ยลื่นล้มด้วย
อืมๆๆ อุ๊ยอันตราย ค่ะ
เจ้าตัวค่ะก็มีแล้วคุณพ่อด้วยนะคะ ก็มีการบอกกับน้องญาญ่าว่าตัวเองเนี่ยไปต่อไม่ไหวแล้ว
อืม
ขอนั่งที่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
ลูกเนี่ยรีบวิ่งไปเหอะปล่อยพ่อไว้ตรงนี้แหละ
โอ้โฮ คือพ่อกลัวว่าตัวเองจะเป็นภาระทำให้ลูกหนีได้ช้า
นะคะอ่ะคุณผู้ชมด้วยสายใยรักหรืออะไรก็ตามแต่นะ
โอ๊ยคุณพ่อ ค่ะ อืม
วินาทีนั้นญาญ่าตอบกลับไปทันทีว่า ไม่ค่ะพ่อถ้าคุณพ่อไม่ไปไหนเนี่ยหนูก็ไม่ไป
อืม
สิ้นประโยคสนทนาเท่านั้นแหละคุณพ่อทำไงอ่ะฮึดสู้อีกครั้งคุณผู้ชมค่ะลุกขึ้นมาเดินต่อไปอ่ะจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตัวของญาญ่าเองค่ะยังไม่ได้มีการออกมาพูดหรือว่าให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการนะแต่ตัวเพื่อนสนิทอย่างคิมเบอร์ลี่เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าได้อัปเดตกับญาญ่ามาล่าสุดแบบนี้
อืม ค่ะ อืม
ตอนนี้คุณพ่อของญาญ่าค่ะปลอดภัยดีแล้วก็บินกลับต่างประเทศไปเรียบร้อยแล้วด้วยซึ่งตัวญาญ่าค่ะยังเล่าให้คิมเบอร์ลี่ฟังด้วยนะว่าก่อนตอนเกิดเรื่องเนี่ยตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนี้ทุกอย่างก็โอเคขึ้นแล้วนะส่วนเรื่องคอนโดทางเจ้าหน้าที่กำลังเข้ามาตรวจสอบค่ะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็มีการตรวจอะไรอย่างเงี้ยของตึก ก็น่าจะมีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจตึกอะไรอย่างเงี้ยจนกว่าจะกลับไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัปเดตค่ะ ตอนนี้คุณพ่อกลับไปนอร์เวย์แล้วค่ะ ใช่ ก็อัปเดตกันตลอดค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ตกใจกับเหตุการณ์นั้นนะก็นางก็ตกใจแล้วก็ไม่กล้ากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ มาอยู่บ้านเราไหม
อัปเดตเพื่อนรักไปแล้วนะคะมาอัปเดตฝั่งตัวคิมบ้างดีกว่านะคะเจ้าตัวบอกว่าบ้านตัวเองไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยดาราคนอื่นอาจจะอยู่คอนโดคิมเบอร์รี่อยู่บ้านจ้ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อาโชคดีไป
นะ ก็เลยแบบเหตุการณ์ที่เจอเทียบไม่ได้เลยกับผู้ที่ประสบภัยค่ะ
ค่ะ
ทั้งคนที่อยู่ในคอนโดบ้านพังมีรอยร้าวและผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ตึกถล่มย่านจตุจักรด้วยทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตและทุกๆครอบครัวที่เดือดร้อนนะคะหวังว่าพวกเราเนี่ยจะเรียนรู้แล้วก็ฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
รู้เลยนะว่าแบบคือ อาคารอ่ะก็เสียหายสภาพจิตใจก็เสียหายว่าแบบเขาแบบไม่กล้าขึ้นไปห้องเขาบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจตึกถล่มเนาะก็แบบโห
ใช่ ใช่
หลายหลายชีวิตอยู่ในนั้นก็น่าเห็นใจน่าสงสารนะครับก็ฝากความแสดงความเสียใจไปณที่นี้ด้วย
ใช่
มันก็คือเรื่องใหม่ของบ้านเราอะเนาะผมว่ามันก็หลังจากนี้ก็ไม่รู้ต้องยังไงแล้วล่ะ <laughs> ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเรียนรู้กันไปถ้าใครมีความรู้ก็นั่นแหละในโซเชียลก็น่าจะพูดกันเยอะ
ก็เนี่ยแหละนะฝากความห่วงใยไปกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชม